ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมYesterdayFall ในเกม Hearts of Iron 4 คลิปสอนเล่น ก็คลิปนี้เนี่ยจะมาสอนในเรื่องของหัวข้อวกผ วิจัยก่อสร้างและผลิต ถามว่าทำไมผมเอา 3 หัวข้อนี้มารวมในคลิปเดียวกัน ไม่ทำคลิปแยกจะได้ลงละเอียดลึกหน่อย ก็บอกเลยว่าผมเกลียดทำคลิป ไม่ใช่ ก็ผมคิดว่าเรื่อง 3 หัวข้อนี้เนี่ยมันเชื่อมโยงกันระดับหนึ่งด้วย ผมก็เลยทำมาในคลิปเดียวกันเลย ผมจะได้พูดถึงกันง่ายหน่อย ไม่ต้องข้ามคลิปกันอยู่ ก็อย่างแรกเลยเนี่ยผมจะพูดไล่ไปเลยในส่วนของการวิจัยก่อน การวิจัยเนี่ยเราก็สามารถกดตัว W เพื่อเปิด shortcut ได้ หรือไม่ก็กดตรงนี้ได้เหมือนกัน ก็ในส่วนของหน้าต่างการวิจัยเนี่ยด้านบนก็จะมีบอกว่าเรามีโบนัสอะไรอยู่บ้างตอนนี้ เป็นความเร็ววิจัยเพิ่มเติมอะไรบ้าง แล้วก็ด้านล่างจะเป็นส่วนของสล็อตการวิจัยต่างหาก ซึ่ง สล็อตการวิจัยเนี่ยก็แล้วแต่ประเทศว่าเป็นประเทศใหญ่ประเทศเล็ก อย่างสยามจะเริ่มมามีแค่2สล็อต แล้วก็เราก็สามารถไปทำตัวโฟกัสเพื่อเพิ่มสล็อตการวิจัยได้ก็อันหนึ่ง2อัน3อันตรงนี้ สูงสุดสล็อตเนี่ยที่ผมรู้ตอนนี้จะเป็น6สล็อต จะได้ในเฉพาะอเมริกากับเยอรมันสายประชาธิปไตยเท่านั้น ก็เขาก็ได้เปรียบในการวิจัยไป สล็อตการวิจัยเนี่ยผมถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะว่าถ้าเกิดเรามี3สล็อตเนี่ยแล้วก็เลือกวิจัยได้2อันเป็นอุตสาหกรรมอันนึงเป็นวิศวกรรมใช่ไหมล่ะ เทียบกับประเทศอื่นที่มีแค่2สล็อตก็ต้องเลือกว่าจะวิจัยอะไรก่อนดี ถ้าเรามีวิจัยเยอะเนี่ยเราก็มีเทคโนโลยีที่ดีกว่าเราก็ได้เปรียบไปแล้ว แล้วก็1สล็อตการวิจัยเนี่ยจะเห็นได้ว่าตรงนี้จะมี1แถบสีเขียวอยู่ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นเก็บวันเอาไว้เวลาที่เราไม่ได้เลือกวิจัยอะไร ก็ถ้าเกิดผมปล่อยทิ้งไว้มันก็เพิ่มวันไปเรื่อยสูงสุดเก็บได้30วัน ก็สมมติว่าถ้าเกิดเราไม่รู้ว่าจะเลือกวิจัยอะไรก่อนเนี่ยเราก็ปล่อยไว้ก่อน30วันได้ แล้วก็พอเรารู้แล้วว่าจะวิจัยอะไรเราก็ไปเลือกได้เลย มันจะลบหักลบให้เป็นที ส่วนของโบนัสความเร็วการวิจัยเนี่ยก็จะมี2อย่างก็คือเป็นอันนึงจะเป็นเฉพาะทางเฉพาะที่เขาระบุมา อีกอันนึงก็คือเป็นความเร็วการวิจัยรวม ตัว เฉพาะเนี่ยจะส่วนใหญ่คือได้ผ่านทางของโฟกัส ก็คือตัวอย่างเช่นโฟกัส ตรงนี้จะเพิ่มโบนัสให้เราอันนึงเป็นของหลักนิยม เครื่องความเร็ววิจัย 100% ตรงนี้ ถ้าเราทำโฟกัสเครื่องบินรบเนี่ยแล้วก็เพิ่มโบนัสให้กับสองอันในส่วนของเครื่องบินรบ นอกจากตัวโฟกัสเนี่ยก็อาจจะมีเป็นตัวของการตัดสินใจพิเศษที่มีต่างหาก แล้วก็ความเร็วการวิจัยเนี่ย จะเพิ่มได้ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็น กฎหมายส่งออกตรงนี้ เพราะถ้าเกิดเราเลือกเสรีเนี่ยก็จะเพิ่มความเร็วการวิจัย 10% ก่อสร้าง 15% แล้วก็ไล่ลงมาเรื่อยๆ นอกจากนั้นก็อาจจะมีที่ปรึกษาแต่แล้วแต่ประเทศเราไม่มีแต่ว่า แล้วก็มีเป็นตัวของการวิจัยตรงนี้ ก็จะเป็นเพิ่มการวิจัยเฉพาะของรถถังเฉพาะเรือเฉพาะเครื่องบิน แล้วก็อันนี้จะเป็นมี buff ค่า status เครื่องบินด้วย เฉพาะทหารราบเฉพาะปืนใหญ่ เฉพาะอุตสาหกรรมเฉพาะพวกของอิเล็กทรอนิกส์ อันนี้ก็หลักนิยม3เหล่าทัพ นอกจากตัวของกฎหมายแล้วก็ที่ปรึกษาทางการวิจัยด้วยเนี่ยแล้วก็จะมีเป็นเทคโนโลยีที่เพิ่มการวิจัยด้วยก็อย่างตอนนี้เนี่ยอันนี้ผมวิจัยนี้อยู่ ก็เพิ่มการวิจัย 3% แล้วก็ตรงนี้ 4% 5% 8% ก็ในส่วนของอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็มีตรงนี้ เรื่องการวิจัยเนี่ยผมจะไม่ลงลึกในส่วนตรงนี้ก่อนเพราะว่าจะไปในอีกทีหนึ่งในสอนกองทัพต่างหาก ในคลิปนี้เนี่ยผมจะเน้นในส่วนของวิศวกรรมกับอุตสาหกรรม ก็วิศวกรรมเนี่ยก็จะมีตรงนี้เป็นปลดล็อก การก่อสร้างพวกสถานีวิทยุ วิทยุเนี่ยก็จะเป็นตัวเพิ่มกำลังเสริมเวลาที่เรามีการต่อสู้ อันนี้ก็เป็นพวกของ เทคโนโลยีเรือไม่พูดก่อน นิวเคลียร์ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นปลดล็อกให้มีการก่อสร้างโรงงานนิวเคลียร์ได้แล้วก็อันนี้ก็ทิ้งระเบิดนิวเคลียร์ได้ ส่วนของตัวจรวดเนี่ยก็จะเป็นปลดล็อก ตัวเครื่องบินจรวดตรงนี้สายด้านล่างสุด แล้วก็มีเพิ่มแรงโจมตีของพวกปืนใหญ่จรวดด้วย มาของอุตสาหกรรมเนี่ยอุตสาหกรรมก็คือพื้นฐานทั้งหมดเลยเวลาเริ่มเกมมันเนี่ยเราควรเลือกอุตสาหกรรมก่อนอันนึงเนี่ยเป็นตัวอันนี้เพิ่มการวิจัยแล้วก็อันนึงเป็นอุตสาหกรรม ก็อุตสาหกรรมเนี่ยก็จะมีอยู่เริ่มมา3สายใหญ่จะเลือกอันไหนก่อนก็ได้ แต่ว่าอย่างสยามเนี่ยผมว่าความเร็วการก่อสร้างเนี่ยไม่ค่อยจะคุ้มเท่าไหร่ เพราะว่ายังไงเราก็มีช่องก่อสร้างอยู่แค่นี้ด้วย สองช่องก็ตัวฝั่งซ้ายสุดเนี่ยจะเป็นตัวของการผลิตก็คือจะเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสูงสุด เดี๋ยวผมไปพูดในการผลิตอีกทีหนึ่ง ก็เพิ่มผลิตสูงสุดผลิตสูงสุด ตัวสายล่างเนี่ยจะเป็นแยกมาต่างหากอันนึงจะเป็นการเก็บรักษาประสิทธิภาพเวลาที่เราเปลี่ยนอาวุธที่ผลิตอยู่ อีกอันนึงก็คือจะเป็นการเพิ่มการเติบโตของประสิทธิภาพ เราก็เลือกได้ว่าจะเอาอันไหนแต่ส่วนใหญ่คือผมจะเลือกอันขวา แล้วก็อันนี้จะเป็นการสลับเปลี่ยนโรงงานความเร็วการเปลี่ยนโรงงานระหว่างพลเรือนกับของทหาร สองสายอันนี้เนี่ยต้องเลือกว่าจะเอาอันไหน ก็อันนึงจะเป็นเน้นอุตสาหกรรมเข้าที่เดียวกันก็คือเพิ่มการผลิตเพิ่มผลผลิตใช่ไหมล่ะ อีกอันนึงเนี่ยก็จะเป็นเน้นแยกโรงงานออกจากกันก็จะลดโอกาสที่เครื่องบินทิ้งระเบิดใส่โรงงานเราได้ด้วย แต่ส่วนใหญ่ผมก็จะเลือกอันซ้าย ก็แล้วแต่ว่าเราเล่นประเทศอะไรอยู่ตอนนั้นก็ต้องดูด้วย ก็อันนี้เนี่ยจะมีการเก็บรักษาตัวของประสิทธิภาพด้วยเพิ่ม ฐานประสิทธิภาพด้วยนะฮะ แล้วแต่ในส่วนของการก่อสร้างเนี่ยสายยาวลงมาเนี่ยจะเป็นเพิ่มความเร็วการก่อสร้างแล้วก็เพิ่มความเร็วการซ่อมแซมโรงงาน ตรงนี้ก็จะเป็นย่อยลงมาเพิ่มทรัพยากรที่เราเก็บเกี่ยวได้ แล้วก็อันขวาสุดเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของไซโลน้ำมันอันนี้ก็เป็นปลดล็อกลง ไซโลเก็บน้ำมันเชื้อเพลิงอันนี้ก็ปลดล็อกโรงงานกลั่นเชื้อเพลิง แล้วก็อันนี้จะเป็นพวกเพิ่มน้ำมันเชื้อเพลิงที่เราได้จากตัวของ ทรัพยากรน้ำมันหรือว่าตัวของโรงงานกลั่นน้ำมัน ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆตัวนี้จะเป็นเพิ่มน้ำมันเชื้อเพลิงที่เราได้จากโรงกลั่นน้ำมัน แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเพิ่มหน่วยยางที่เราได้จากตัวโรงกลั่นน้ำมัน ก็คือเพิ่มทรัพยากรเราเอาง่ายแล้วก็อันนี้ก็เพิ่มน้ำมันเชื้อเพลิงที่เราได้จากน้ำมันดิบ ต่อข้อที่2ต่อไปก็คือจะเป็นการก่อสร้างก็คือตรงนี้เนี่ยเวลาเราวิจัยเนี่ยแล้วก็เพิ่มการก่อสร้างใช่ไหมล่ะแล้วก็จะไปส่งผลต่อการก่อสร้างซึ่งอยู่ในแถบตรงนี้หรือกดปุ่ม T ก็ได้เหมือนกัน เพราะการก่อสร้างเนี่ยเราจะใช้ตัวโรงงานพลเรือนในการก่อสร้างเห็นได้จากตรงนี้เนี่ยมันจะบอกว่าตอนนี้ผมมีอยู่7โรงงานทั้งหมดตอนนี้ใช้แค่2คือจะเตือนบอกว่าเราใช้โรงงานครบไหมก็ถ้าเกิดเราใช้ครบมันก็จะเป็นสีเขียว ที่เห็น แล้วก็เราก็จะมีโรงงานที่เราได้เพิ่มจากการค้าขายด้วย ก็ตอนนี้เนี่ยผมส่งออกตัวของ ยางอยู่ก็ได้โรงงานเพิ่มมา2โรงงานจากต่างชาติ ก็จะเป็น7โรงงานทั้งหมด ตรงนี้ก็เป็นความเร็วการก่อสร้างก็คือที่ผมบอกไปก็จะมีกฎหมายที่เพิ่มตรงนี้ตลาดเสรีที่ปรึกษาที่เพิ่มความเร็วการก่อสร้างต่างหากด้วย ตรงนี้ลงมาก็เป็น ผมเปิดตรงนี้กัน ก็ตำแหน่งที่เราสร้างก็คือตอนเหนือมาเล เราสร้างอะไรเราสร้างโครงสร้างพื้นฐานตรงนี้จะเป็นโรงงานพลเรือนที่เราใช้ สูงสุดเราใช้ได้ก่อสร้าง1โปรเจกต์เนี่ยคือ15โรงงานแต่ถ้าเกิดผมมีอยู่16โรงเวลาผมกดตรงนี้เนี่ยมันก็จะหล่นลงมาอันหนึ่งก็15 15แล้วก็1 15แล้วก็เห็นด้านบนนี้จะมี2แถบอยู่จะเป็นผลิตสินค้าผู้บริโภค ตรงนี้เนี่ยจะขึ้นอยู่กับว่าเราใช้กฎหมายเศรษฐกิจอะไร เพราะตอนนี้ผมเป็นกฎหมายเศรษฐกิจก็คือจะเป็นส่วนของพลเรือน ก็เป็นใช้ไป 35% เราสามารถลดตรงนี้ได้โดยการไปเปลี่ยนกฎหมายเป็นตัวของสงครามหรือไม่ก็เป็น ตัวของ ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆแหละ ก็โรงงานที่ใช้กับในแถบของสินค้าผู้บริโภคเนี่ย ก็เหมือนกับภาษีที่เราต้องจ่ายประมาณนี้ความจริงมันก็ไม่ส่งผลอะไรต่อตัว ความเร็วการก่อสร้างเราเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นไปได้เนี่ยก็คือปรับลดให้ตัวนี้เนี่ยน้อยสุดเท่าที่ทำได้ ก็จะมีความมั่นคงที่ส่งผลต่อตัวนี้ด้วย แล้วก็การคำนวณตัวของโรงงานที่เอาไปใช้ในการผลิตสินค้าบริโภคเนี่ย จะขึ้นอยู่กับตัวของเปอร์เซ็นต์ ตัว กฎหมาย เศรษฐกิจแล้วก็โรงงานทั้งหมดที่เรามี ก็ตอนนี้เรามีอยู่ทั้งหมด8โรงรวมของโรงงานทหารโรงงานพลเรือนแล้วก็อู่ต่อเรือด้วย แล้วก็เอามาคิดหักเปอร์เซ็นต์ไปก็ตอนนี้ผมก็มีอยู่ 35% มาจากตัวของกฎหมายเศรษฐกิจพลเรือน แล้วก็ลด 1% จากความมั่นคงผมตอนนี้ความมั่นคงผม 100% ก็เหลืออยู่ 33% ก็คิดไป 33% ก็ 33% 33% ของ 8 ก็คือจะเป็น 2.64 2.64 ปัดขึ้นก็เป็น 3 ก็ใช้โรงงานพลเรือน 3 โรง ก็เวลาเราสร้างโรงงานทหารเพิ่มเนี่ยเราก็ต้องระวังด้วยว่าตัว โรงงานพลเรือนพอสำหรับตัวนี้ไหมไม่อย่างนั้นเรากลายเป็นว่าเราใช้โรงงานพลเรือนกับตัวผู้บริโภคหมดไม่มีก่อสร้างเหลือเลย ต่อลงมาจากตัวของสินค้าบริโภคเนี่ยเราก็จะมีเป็นการนำเข้าทรัพยากรจากต่างประเทศ ก็ตอนนี้ผมใช้อยู่0โรงใช่ไหมล่ะแต่เวลาที่ผมนำเข้าทรัพยากรจากอย่างเช่น เอาจากโซเวียตแล้วกัน เราก็ซื้อ8หน่วยใช่ไหมล่ะแล้วก็1โรงเพิ่มก็เป็น2โรง3โรง4โรงไปเรื่อย ก็ผมใช้1โรงปุ๊บ โรงงานเนี่ย ใช้ไปแล้ว1โรง แล้วก็ลดโรงงานพลเรือนที่ใช้ก่อสร้างได้ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะโชว์บอกว่าเราจะเสร็จก่อสร้างเสร็จวันไหนเดือนไหนปีไหน แล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะบอกชัดเจนเลยว่าเรามีการก่อสร้างอะไรบ้างก็ผลผลิตจากโรงงานเนี่ยก็เป็น5แล้วก็มีเพิ่มการก่อสร้างจากโบนัสอะไร แล้วก็ด้านล่างสุดจะเป็นค่ามูลค่าการก่อสร้างทั้งหมดรวมๆก็สมมติว่าถ้าเกิดผมไปสร้างโรงงานเพิ่มอีก1โรงใช่ไหมล่ะ มันก็จะมีเพิ่มค่าออกมา อย่างที่เห็น แล้วก็นอกจากตัวของกฎหมายตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถเพิ่มตัวของโครงสร้างพื้นฐานได้โครงสร้างพื้นฐานเนี่ยมันจะเพิ่มตัวความเร็วการเคลื่อนที่ของกองทัพเพิ่มความเร็วการก่อสร้างแล้วก็เพิ่มไซโลน้ำมันเราด้วย ก็สมมติว่าผมเพิ่มก็ตอนนี้เนี่ยผมมีโครงสร้างพื้นฐานทั้งหมด12ที่แล้ว แล้วผมจะสร้างโรงงานพลเรือนใช่ไหมล่ะเห็นได้ว่าตรงนี้มีบวก 100% อยู่ หมายความว่าตัว โครงสร้างพื้นฐานในพื้นที่เนี่ยเพิ่มความเร็วการก่อสร้างทั้งหมดของเรา ก็จะเห็นได้ว่า จะมีบอกอยู่ตรงนี้ State Infrastructure โครงสร้างพื้นฐานของรัฐคูณ2ก็คือจะคูณผลผลิตจากโรงงานพลเรือน มาเพิ่มการก่อสร้างของเรา ก็การที่โครงสร้างพื้นฐานเนี่ยไปเพิ่มความเร็วการก่อสร้างด้วยทำให้ตัวโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยสำคัญมากเลยด้วยนอกจากโครงสร้างพื้นฐานแล้วเนี่ยเราก็จะมีเป็นฐานทัพอากาศก็คือจะเพิ่มปริมาณเครื่องบินที่จุได้ ปืนต่อต้านทางอากาศก็คือจะเพิ่ม โบนัสให้กับกองทัพอากาศเราบนพื้นที่นั้น ที่เป็นของเรานะแล้วก็สถานีวิทยุเนี่ยก็จะทำให้เราเห็นศัตรูรอบๆเรา แล้วก็สแกนอากาศด้วย เดี๋ยวก่อนนะครับผมลืมพูด สิ่งก่อสร้างเนี่ยจะมีแบ่งชนิดกันอยู่ ก็จะมีเป็น สิ่งก่อสร้างในรัฐหนึ่งก็คือ สี่อันนี้โครงสร้างพื้นฐาน ฐานทัพอากาศยิงต่อต้านอากาศแล้วก็เรดาร์แล้วก็ลงมาเนี่ยก็จะเป็นสิ่งก่อสร้างที่ต้องใช้สล็อตในรัฐนั้น ก็ยังเห็นได้ว่ามีตอนนี้เนี่ยผมมี6สล็อตอยู่ตรงนี้ก็สามารถสร้างได้เท่านั้น ถ้าเกิดผมต้องการเพิ่มสล็อตการก่อสร้างเนี่ยผมก็ต้องวิจัยตัวของ สาย2สายเนี่ยอันใดอันหนึ่ง เพราะว่าในนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่ามีคำว่า max factories in a state อยู่ ก็คือจะเพิ่มโรงงานสูงสุดที่สร้างได้ในรัฐนั้น ก็ผมก็จะวิจัยมา ก็พอเราวิจัยเนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามีบวก 20% ที่เห็นอยู่ด้านล่างนี้ ก็จะเพิ่มช่องสล็อตสำหรับการก่อสร้างขึ้นมา นอกจากตัวของการวิจัยเนี่ยเราก็จะมีการตัดสินใจพิเศษเหมือนกันที่เพิ่มตัวช่องสล็อตได้ จะเป็นอันนี้ ก็ตัวการตัดสินใจนี้เนี่ยก็จะขึ้นมาก็ต่อเมื่อโครงสร้างพื้นฐานเรา10เต็มแล้วแล้วก็ไม่มีช่องสล็อตเหลือสำหรับการก่อสร้างแล้วก็ใช้แต้ม100แต้มเพื่อเพิ่มสล็อต1สล็อตได้ ส่วนของการก่อสร้างนี้เนี่ยก็จะมีโรงงานทหาร แล้วก็โรงงานพลเรือน สองโรงงานเนี่ยสามารถสับเปลี่ยนกันได้โดยใช้กดปุ่มนี้แล้วก็สลับกัน อยากได้โรงงานอะไรสลับไปได้มาไปมาไปมา ส่วนของโรงงานทหารเนี่ยจะใช้ถูกกว่าโรงงานพลเรือน โรงงานพลเรือนเนี่ยจะเป็นแพงสุดแล้วในบรรดาสิ่งก่อสร้างทั้งหมดนี้ตัวของโรงงานพลเรือนเนี่ยจะเป็นสิ่งก่อสร้างที่แพงสุดแล้วในบรรดาทั้งหมดนี้เพราะฉะนั้นเวลาสร้างเนี่ยควรเน้นสร้างตอนเริ่มเกมพอท้ายเกมเนี่ยเราควรไปสร้างป้อมสร้าง โรงงานทหารแทนแล้วตอนนั้นแล้วก็จะมีเป็นตัวของอู่ต่อเรืออู่ต่อเรือเนี่ยสร้างได้ก็ต่อเมื่อรัฐนั้นติดทะเลเท่านั้นชัดเจน เราไม่สามารถไปสร้างในลาวได้แน่นอนอยู่แล้วแล้วก็มีเป็นตัว ที่กลั่นน้ำมันก็คือจะเพิ่มตัวน้ำมันเชื้อเพลิงที่เราได้ต่อวัน โรงเก็บน้ำมันเชื้อเพลิงก็อยู่ตรงนี้ เพิ่มสูงสุดเก็บได้เท่าไหร่ ที่ยิงจรวดฐานยิงจรวดก็จะเป็นยิงจรวดแน่นอนโรงงานนิวเคลียร์ก็คือจะเก็บระเบิดนิวเคลียร์ไปเรื่อย อันนี้จะเป็น สิ่งก่อสร้างประจำจังหวัด ก็คือเราจะสร้างแยกจังหวัดไม่ได้สร้างเป็นรัฐไป ก็ในส่วนของตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นท่าเรือ ตัวของท่าเรือเนี่ยก็จะเป็น เหมือนกับบ้านของกองทัพเรือ ให้การซ่อมแซม แล้วก็ท่าเรือนี้เนี่ยเวลาที่เราไปบุกประเทศข้ามเกาะอย่างเช่นตัวของบรูไนเนี่ย ท่าเรือเนี่ยจะเป็นจุดรับเสบียง ก็จะส่งเสบียงมาจากเมืองหลวงแล้วก็มาที่ตรงนี้ถ้าเกิดเราไม่มีท่าเรือเนี่ยทหารก็จะอดตาย เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังด้วย เวลาเรายึดส่งไปยึดเนี่ยเราต้องยึดท่าเรือ ถ้าไปยึดตรงนี้เนี่ยไม่มีที่รับเสบียงก็ตาย ต่อจากท่าเรือเนี่ยเราก็จะมีเป็นป้อมปราการ แล้วก็มี2ป้อมเป็นป้อมบกแล้วก็ป้อมชายหาด ป้อมบกเนี่ยก็คือจะเป็นป้องกันเวลาที่ศัตรูโจมตีทางบกมา เพราะฉะนั้นเราควรมีพวกรถถังหรือไม่ก็อาวุธหนักที่สามารถโจมตีหนักๆได้ทำให้ป้อมพังก่อนก็ได้ทิ้งระเบิดก่อนก็ได้ แล้วค่อยส่งทหารเข้าไป นอกจากตัวของป้อมบกเนี่ยเราก็จะมีป้อมชายหาด ป้อมชายหาดก็ใช้เวลาที่เราโดนบุกทางทะเลก็ยกอย่างเช่นจากกรุงเทพบุกไปขึ้นชายฝั่งของสิงคโปร์ ถ้าสิงคโปร์มีป้อมชายหาดเนี่ยป้อมชายหาดก็จะลดการโจมตีของพวกเรา เพราะฉะนั้นเวลาที่เราโจมตีขึ้นฝั่งเนี่ยเราก็ควรส่งทหารไปที่จังหวัดใกล้เคียงด้วย จะได้ช่วยโจมตีจากฝั่งบกด้วย ไม่ได้โจมตีจากฝั่งทะเลอย่างเดียว แล้วก็หัวข้อสุดท้ายของคลิปนี้ก็จะเป็นการผลิต การผลิตก็คือปุ่มตรงนี้มี shortcut ก็คือเป็นปุ่ม Y การผลิตเนี่ยก็ใช้ทรัพยากรในการผลิตก็เรามีอะไรบ้างก็จะบอกอยู่ตรงนี้ เราขาดอะไรบ้าง แล้วก็ถ้าเกิดเราขาดเราก็ใช้ซื้อทรัพยากรในตรงนี้ได้เหมือนกันที่ผมพูดไป แล้วก็ตรงนี้จะบอกว่ามีโบนัสอะไรจากการวิจัยบ้าง ก็โบนัสบวกความเร็วการก่อสร้างของอู่ต่อเรือ ผลผลิตจากโรงงานประสิทธิภาพต่างๆตึ๊ดๆตรงนี้ก็จะเป็นจำนวนโรงงานทหารที่เรามีทั้งหมด7โรง ตอนนี้ใช้อยู่3โรงก็บอกมา มีอู่ต่อเรืออยู่2โรงใช้อยู่0โรงใช้ซ่อมแซมกี่โรง มันต้องเรียกเป็นท่าใช่หรือวะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นบอกว่าเราจะสร้างอะไรได้บ้าง ก็เราก็เลือกชนิดว่าเราจะสร้างอะไร มีแล้วแต่ในฝั่งของทหารราบ รถถังเครื่องบิน อันนี้ก็มีเรือด้วย ในฝั่งของหน้าต่างนี้เนี่ยก็จะบอกว่ามีใช้ทรัพยากรอะไรบ้าง ก็ติ๊กออกได้ แต่ส่วนใหญ่ก็คือใช้เหล็กหมด แล้วก็มีโชว์อุปกรณ์ที่ล้าสมัย ก็สมมติว่าเกิดผมไปวิจัยตัวของ อาวุธขั้นหนึ่งเนี่ย ก็จะขึ้นบอกว่าอุปกรณ์เราล้าสมัยใช่ไหมล่ะ ก็สามารถกดโชว์ได้เหมือนกัน อันนี้อันพื้นฐาน อันนี้อันหนึ่ง แล้วก็เวลาที่เราเพิ่งวิจัยมาเสร็จใหม่เนี่ย เราไม่ควรเปลี่ยน ไม่ควรเปลี่ยนเลย ไม่ควรกดเปลี่ยนอย่างนี้เลย เพราะว่า เรามีประสิทธิภาพการผลิตอยู่ เราควรที่จะว่า กดแยกต่างหากอันนึง แล้วค่อย เขาเรียกอะไร ค่อย ลดจำนวนโรงงานไปเรื่อย เพราะว่าตัวของ แล้วก็ปุ่มตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นปุ่มที่บอกว่าเราใช้โชว์อะไรบ้าง ก็อย่างเช่นผมจะให้โชว์แค่ตัวของฐานราบก็กดปิดตรงนี้ไป พวกนี้ไม่โชว์เครื่องบินก็กดได้เหมือนกัน แล้วก็พอตรงนี้เนี่ยจะเห็นเลขตรงนี้อยู่เป็น ลำดับความสำคัญ ก็คือถ้าเกิดสำคัญมากสุดเนี่ยทรัพยากรจะไปตรงนั้นก่อน ก็อย่างเช่นตอนนี้เนี่ยผมไม่มีเหล็กมากพอสำหรับตัวของปืนใหญ่ใช่ไหมล่ะ ผมก็เลือกขึ้นไปด้านบนได้ ก็คือจะเอามาให้ปืนใหญ่ก่อน แทนที่จะไปให้ปืนเล็ก แล้วก็ตรงนี้ก็บอกชื่อว่าเราผลิตอะไรอยู่ ตรงนี้ก็เป็นประสิทธิภาพการผลิต ก็ 35.48% เนี่ย ก็คือจะบอกว่าตอนนี้เราประสิทธิภาพเท่าไหร่ 0.07 ก็คือเพิ่มขึ้นวันละเท่าไหร่ สูงสุดก็คือ 50.05 ก็อย่างที่ผมบอกไปก็คือจะเพิ่มขึ้นตรงนี้ได้ผ่านทางเทคโนโลยี ยิ่งประสิทธิภาพสูงเนี่ย มันก็ยิ่งเพิ่มอาวุธที่เราผลิตได้ต่อวัน ก็สมมติว่าเกิดผมผลิตเครื่องบินเนี่ยแล้วประสิทธิภาพอยู่ต่ำๆเนี่ย ผมก็อาจได้แค่1ลำต่อสัปดาห์ แต่ถ้าเกิดประสิทธิภาพผมเต็มเนี่ย ก็อาจจะได้เพิ่มมา 2 3 4 5 ลำต่อสัปดาห์ ตรงนี้ก็เป็นจำนวนโรงงานที่เราใช้อยู่ ก็ผมใช้เพิ่มไปเรื่อยๆได้ แล้วก็มีปุ่มบอกอยู่ว่าใช้คูณ 5 ก็เป็น 5 โรงแทน 1 ไอคอน ก็ 5 โรง 10 โรง คูณ 10 ก็คือ 10 โรงต่อ 1 ไอคอนไปเรื่อย ตรงนี้ก็จะเป็นบอกว่าทรัพยากรเราใช้อะไรบ้าง ตรงนี้ปุ่มลบทิ้งก็คือปุ่ม ลบไปก็คือยกเลิกการผลิต หรือไม่ก็ถ้าเกิดผมกดชิปคลิกเนี่ยก็จะไปหมดเลย แล้วก็ตัวของไอคอนตรงนี้เนี่ยจะเป็นบ่งบอกว่าเราใช้ผลิตเอาไปทำอะไรอยู่ ผมจะเปิดหน้านี้อีกทีหนึ่งเพื่อจะได้อธิบายหน่อยๆ ตัวของรูปบวกเนี่ยก็คือจะเป็นตัวของกำลังเสริมก็คือ ทหารเราขาดอาวุธนี้อยู่ผลิตไปเพื่อให้ทหารใช้ รูปนี้เนี่ยจะเป็นรูปอัปเกรดก็คือจะเป็นแบบว่า ตอนนี้ทหารเราใช้อาวุธเลเวล1อยู่ เราเพิ่งวิจัยอาวุธเลเวล2มาได้แล้วก็กำลังผลิตอยู่ เราก็จะส่งอาวุธเลเวล2เนี่ยไปแทนที่อาวุธเลเวล1ให้ทหารใช้ แล้วก็อาวุธเลเวล1ก็เก็บไปเผื่อสำรอง แล้วก็ operation ก็คือเป็นพวกของสายลับตรงนี้ผมไม่พูด แล้วก็มีส่วนของทหาร garrison ทหารรักษาการก็คือจะเป็นที่ไปคุมพื้นที่เราเข้าไปยึดได้ แล้วก็สามารถ ไล่ได้ว่าเราจะเอาเน้นอันไหนสำคัญสุด อย่างอัปเกรดมาก่อนแล้วก็เลือกได้ เป็นกำลังเสริมมาก่อนแล้วก็เลือกได้แล้วก็ไล่ไป สำคัญน้อยสุดกลางแล้วก็มากสุด แต่ส่วนใหญ่ผมไม่ไปยุ่งตรงนี้ balance ดีสุดแล้ว แล้วก็ต่อจากนั้นเราก็จะมีเป็น ถ้าเกิดสมมติว่าเรามีทรัพยากรไม่พอสำหรับการผลิตเนี่ยสมมติว่าผมเครื่องบิน ผมขาดอลูมิเนียมเนี่ย การที่เราขาดทรัพยากรเนี่ย มันก็ไม่ได้ส่งผลอะไรมากเพราะเรายังผลิตได้อยู่เพียงแต่ว่าไอตัวประสิทธิภาพการผลิตเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นช้าลง แต่ว่าเราขาดทรัพยากรมันเลยลบ 10% ก็เหลือแค่ 0.64% ต่อวัน ก็ถ้าเกิดเราไม่มีทรัพยากรมากพอไม่มีโรงงาน พลเรือนมากพอที่ไปนำเข้าทรัพยากรเนี่ย แล้วก็ทำอย่างนี้ได้เหมือนกันเพียงแต่ว่าเราจะขาดประสิทธิภาพไปเท่านั้นเอง ในส่วนของการผลิตเรือเนี่ยจะแตกต่างออกไปหน่อยเพราะว่ามันจำกัดว่าเราใช้อู่ต่อเรือได้กี่ท่าเท่านั้น ก็อย่าง เรือขนส่งเนี่ยใช้ได้สูงสุด15ท่า ก็ถ้าเกิดเป็นเรือเล็กเนี่ยก็จะใช้10ท่าเท่านั้นถ้าเกิดเป็นเรือใหญ่เลยก็ใช้แค่5ท่า มันก็เป็นเหมือนกับการ limit ไม่ให้เราสร้างเรือใหญ่เยอะเกินไปด้วย ผมมีเพิ่มเติมหนึ่งก็เป็นส่วนของ การดัดแปลงตัวเครื่องบินตัวเรือพวกนี้ ก็อย่างเช่นพวกเครื่องบินรบกับรถถังเนี่ยก็จะมีหน้าต่างพิเศษเข้ามาในการสร้างดัดแปลง โมเดลเรา ก็ตัวของรถถังเนี่ยก็ใช้แต้มประสบการณ์กองทัพบกในการดัดแปลงก็จะมีในเรื่องของเกาะเนี่ยก็คือจะเพิ่มตัวของการป้องกันการเจาะทะลุของปืนใหญ่ศัตรู แต่ว่าจะลดความเร็วสูงสุดแล้วก็ทำให้รถถังพังง่ายขึ้นด้วย แล้วก็เราก็สามารถเพิ่มตรงนี้เพื่อไปทดแทนกันได้ ก็คือจะเป็นทำให้มันพังยากขึ้น แล้วก็ปืนหลักก็เพิ่มการโจมตี แต่ก็จะไปลดความเร็วสูงสุดด้วย แล้วก็เราก็มีตัวของเครื่องยนต์ก็เพิ่มความเร็วสูงสุด ก็อย่างที่เห็นก็คือเต็ม5555จะใช้แต้มทั้งหมด1150เราควรดูด้วยว่ามันคุ้มไหมสำหรับการดัดแปลง บางทีเนี่ยเราไปเปลี่ยนตัวหน่วย จัดการกองทัพดีกว่าแทนที่จะมาทำตรงนี้อยู่หรือไม่ก็ไปลงทุนทีเดียวตัว วิจัยสุดท้ายไปเลยรถถังใหญ่ไปเลย แล้วก็ในส่วนของเครื่องบินเนี่ยก็จะเป็นการความน่าเชื่อถือไม่พังง่าย ระยะการบิน อาวุธโจมตีแรงเท่าไหร่แล้วก็เครื่องยนต์ หลบหลีกเร็วเท่าไหร่พวกนี้ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยจะเป็นตัวของการดัดแปลงเรืออันนี้เป็น DLC Man the Gun อยู่ก็มีพวกโมดูลเรือมาให้เราเล่นกัน ก็คือส่วนใหญ่ก็จะมี มันก็ไม่มีอะไรพูดมากนะเพราะว่ามันตามชื่ออยู่แล้วแล้วก็มี anti-air มีป้องกันทางอากาศมีเพิ่มตอร์ปิโดมียิงหนักยิงเบาพวกนี้ แล้วก็การดัดแปลงแต่ละครั้งเนี่ยก็ใช้ตัวของแต้มประสบการณ์ของทัพเรือ แล้วก็นิดนึงเวลาที่เราดัดแปลงรถถังเครื่องบินพวกนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่า เราไม่เสียการค่าการผลิตเพิ่มเติมเลย จะใช้7เท่ากันเครื่องบินผมเพิ่มมาก็ใช้22เท่ากัน แต่ว่าพวกเรือเนี่ย เวลาที่ผมเพิ่มหรือเปลี่ยนตัวของโมดูลเนี่ย มันจะเปลี่ยนมูลค่าการผลิตด้วยเพราะฉะนั้นเราควรระวังด้วยว่าไม่ใช่เราเอาทุกอย่างดีที่สุดแต่ว่าเราใช้เวลาผลิตเป็นปีเลยอย่างเงี้ยมันก็ ไม่คุ้มค่ากัน เรายังสร้างเรือไม่เสร็จเลยสงครามเราแพ้เรียบร้อยแล้วประมาณนี้ ก็ต้องระวังด้วยเวลาที่เราผลิต ก็ผมก็น่าจะพูด ทั้งหมดแล้วในส่วนของทั้ง3หัวข้อนี้ในการวิจัยผลิตแล้วก็ก่อสร้าง ก็ที่ผมพูดไปเนี่ยผมอาจจะมีลืมพูดบ้าง พูดผิดบ้าง <laughs> พูดงงบ้าง ผมพูดเองงงเองเลยเนี่ย ก็ขอโทษด้วยนะครับ แต่ยังไงก็สามารถพิมพ์ถามคอมเมนต์ได้ถ้าเกิดมีคำถามหรืองงอะไร ผมก็หวังว่าที่ผมพูดไปเนี่ยมีข้อมูลบางส่วนที่คุณผู้ชมยังไม่รู้ แล้วก็เพิ่งมาเจอคลิปผม แล้วก็เอาไปใช้จริงในเกมได้ประมาณนี้ หวังว่านะ แต่ยังไงคลิปสอนวกผวิจัยก่อสร้างผลิตเนี่ยก็ขอจบเพียงเท่านี้ ก็ถ้าเกิดท่านผู้ชมชอบคลิปนี้เนี่ยแล้วก็อยากเห็นคลิปแนวนี้อีก อยากเห็นผมเล่น Hearts of Iron 4 อยากเห็นผมเล่นเกมอื่นด้วย ก็สามารถกดไลค์คลิปนี้เข้ามาคอมเมนต์กันได้ แล้วก็กด Subscribe ติดตามกันได้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ